羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは白い白いあの雲。
สวัสดีครับผมอยู่กับผม DomunZ ในรายการ DomunZ เกมเมอร์อ้าวเฮียตาย
โอ้พ่นไฟทำไม
<laughs> ครับผม
เมื่อกี้อัดคลิปทำหอกอะไรป่ะ
ก็กูล็อกอะอยู่กับเกม Killing Floor กับน้องแบงค์นะครับผม ที่ได้ก็เล่น Killing Floor นะฮะ
โอ้
วันนี้เรามาเจอเซิร์ฟเวอร์แปลกๆกับเซิร์ฟเวอร์ พี วี พี ครับผม แม่งยิงโดนกันเองได้นะ
เซิร์ฟเวอร์ในตำ
ซึ่งผมโดนไฟเผา
ผมโผล่มาถึง
โดนไฟเผาไปเมื่อกี้
ผมโผล่มาถึงผมได้โค้ดโบนอันเรียบร้อยเลย
ตาย
ผมโผล่มาถึงผมโดนเพื่อนยิงตุ้มตาย
งงหมดเลยครับตายได้ไง
อันนี้ผมโดนไฟบักยิงตูดตายแล้วก็โดน กอกอแฟสไอ้กอฟาส ไล่ตบตูดนะตายเลย
โอ้โหโดด
ถามคุณคุณรู้สึกแบงค์ครับโดนเป็นไงครับโดนโดนไฟบักเผาเป็นไงบ้างฮะ
ดูไอ้ ไอ้ซิปดิดูไอ้ซิปดิ
แมงสี่ <laughs> แมงสี่
โดนยิงอ่ะ
ตายไม่เฉพาะอะไรตายเพราะโดนยิงเนี่ยแหละ
มันสงสัยเฮ้ยทำไมเลื่อนรถเร็วจังวะ
ตอนแรกเราไม่เชื่อนะผมฟันผมฟันคุณแบงค์ไปทีหนึ่งจึ้งรู้เลยนะ
โอ้โหเลือดเหลือแปดสิบหกเลย
ก่อนเราเราอยู่โดนคุณแบงค์ฟังมาเหลือก็ร้อยหนึ่งนะโดนคุณแบงค์ฟังมาทีเหลือห้าสิบเจ็ดเลย จึ้งหนึ่งรู้เลย
โอ้ไอ้ไฟบักอะ
ไอ้ฟาปักไอ้ตัวดีเลย
โอ้โห
เฮ้ยปิดโบสไอ้ปิดเปิดมันมีเปิดโหวตแบนไฟบักป่ะวะ กูจะแบนแม่ง
ไม่ใช่ฮอน ไม่ใช่ฮอน
กูจะแบนแม่ง ไอ้ไฟบักคนตีน ไอ้ไฟบักกับลูกซองเนี่ยตัวดีเลยกระจายเนี่ย มันต้อง Berserker นะผม
ไอ้ใครไว้ใจใครเลยครับ รอดได้ไงวะ
มันยังจะล่อกันเดี๋ยวเนี่ยเอ็ดเคมันโหดจริง
หาปืนก่อนดีเจอปืน
กูไม่เจอเพื่อนกูเจอแต่กระสุน
เจอสองปืนรวดอ่ะ
อุ้ยตกน้ำไม่ตกน้ำ
อย่าสนใจคุณติวนะคุณติวเขาเล่นเกมอื่นนะ
อ้าว
ติวิท
Assassin's Creed Assassin's Creed นะฮะเอ้ยเหี้ย ตก
ขอโทษ
ตีนะไม่มีก่อตกใจ
Assassin's Creed มันก็เท่ดีนะ อ้าวเกมดับ
เอ้าแล้วมึงจะ อืมตีอะไร ระเบิดแม่งเลย
เฮ้ยเจอปืนปืนไฟบักอ้าว ปืนไฟบักขายได้ตังค์เยอะไหม
อืมไม่รู้อะ
อ้าว ตาย
อ้าวทำไมกูบิงกลับมาที่กลับมาที่ฐานวะ
คุณตายอ่ะ
มันตายว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่คุณตายอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูบิงมากับที่ฐานเลยสัตว์ เออดี กูบิงกันมาแล้วได้กระสุนเลย บิงมาถึงได้กระสุนเลย
อุ้ย
ตายคนอ้าว
โดนระเบิด
นี่นะนี่จะไปเห็นเซิร์ฟอ้าวตายคนอ้าว
โดนระเบิดตายเลย
ไอ้เหี้ยกูก็จะตายตามไอ้สัส
ระเบิดของเดโมลูชั่นอะ
เดโมลูชั่นมีด้วยเหรอไม่เคยเห็น
เมื่อกี้ไม่วางระเบิดเนี่ยนั่นนั่นไงหลังคุณอะระเบิดอะ
อ๋อปิดบอมปิดบอม
ตายเลย ออกกันหมดเลย
เฟสพาวครับเฟสพาวลาก่อน
อะไรวะไอ้จิวสักแคสทั้งทีเองจะออกแล้วเหรอ
นี่
กูยังไม่ออกครับไฟบักยิงกูทีไฟบักยิงกูที ยิงกูที ยิงกูทีกูขอร้องอ่ะจะเป็นพาวอย่างงี้กูยืนขึ้นเลย
คิวมีคิวมี
ไอ้แอสซินคิดมันว่ายน้ำได้วะ
ท่านจะว่ายน้ำไป ฉันไม่กลัวอะไร
ไป
นอกจากเพชรพาวไฟบักแค่นั้นแหละที่กูกลัว อ่ะเหลือกูคนเดียว
In their tongue is
เอเค
เฮ้ยโดนยิงตกน้ำ
Dovahkiin,
สลายชีพโบซิซ่า
Dragonborn.
ตูม โอ้พอสวัสดีครับผมลาก่อนเจอกันใหม่